ผมพจน์ หกสิบหก ครับ ตอนนี้เป็นช่างภาพอิสระผมจะชอบถ่ายงานแนวไลฟ์สไตล์แฟชั่นและ documentary นะฮะ ที่มาถ่ายภาพ เพราะว่าผมคิดว่ามัน capture moment ทุก moment ไว้ ถ้าเกิดเราอยากกลับไป experience อีกเราเราสามารถดึงมันกลับมา แล้วก็ดูได้ตลอดเวลา อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรักมากก็คือเจ้า Roku ครับ คือแมวตัวนี้ครับ Roku เป็นแมวที่ฉลาดมาก ขี้สงสัย แล้วเวลาเข้ามาในห้องแต่ละห้องมันก็จะวิ่งไปทั่วครับ มันชอบไปกลิ้งที่โซฟา แล้วขนมันก็จะติดตามโซฟาตามเตียงเยอะไปหมด จริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติของแมวแล้วก็สุนัขนะครับ ที่มันต้องผลัดขนของมันอยู่แล้ว เรื่องขนติดเฟอร์นิเจอร์เตียงแล้วก็เสื้อผ้าต่างๆเนี่ยมันเป็นปัญหาพอสมควร ผมพยายามใช้พวก roller ซึ่งคนที่เลี้ยงสัตว์จะจะมีทุกคน แต่ว่ามันก็เอาเอาออกไม่หมด เครื่องดูดฝุ่นที่ใช้มาก็ดูดได้ไม่หมดเหมือนกัน แล้วแล้วมันมีปัญหาเรื่องสิ่งที่เรามองไม่เห็นมากกว่าฝุ่นนั่นคือพวกไรฝุ่น เพราะว่าภรรยาผม แพ้พวกไรฝุ่น ซึ่งไม่นานมานี้ผมก็เพิ่งไปเจออุปกรณ์ตัวหนึ่งสารภาพเลยครับ ตอนแรกเนี่ยซื้อเพราะดีไซน์ล้วนๆ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบงานดีไซน์ให้ความสำคัญกับอะไรที่มันเกี่ยวกับงานดีไซน์และฟังก์ชันมากทีเนี้ย พอได้ใช้มันจริงๆแล้วอ่ะก็ก็รู้ว่าฟังก์ชันมันไม่ได้ไม่ได้แพ้ความสวยงามของมันเลย ดี ซี หกสิบสอง เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่มีขนาดเล็กเล็กกว่าเครื่องอื่นที่ผมเคยใช้มา แต่ความแรงของมันเนี่ยแรงกว่าเยอะ มันสามารถดูดได้แม้กระทั่งไรฝุ่นที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ส่วนภรรยาผมจะชอบเทคโนโลยีไร้สายของมันเป็นพิเศษ เพราะเขาชอบไปดูดฝุ่นในรถ แล้วก็หัวของมันที่เปลี่ยนได้หลายรูปแบบเข้าได้ทุกซอกทุกมุมในบ้านได้นะ รวมทั้งดูดขนแมวที่ติดตามเฟอร์นิเจอร์ได้ทั้งหมดด้วย ก็เหมือนเครื่องดูดฝุ่นครับ พัดลม Dyson มีดีไซน์และฟังก์ชันที่ไม่เหมือนใคร ผมชอบ Dyson ที่ออกแบบให้พัดลมมีทั้งความสวยงาม และตอบโจทย์คนที่เลี้ยงแมวอย่างผม มันทำให้ผมสบายใจเรื่องความปลอดภัยของแมวผม เพราะพัดลม Dyson ไม่มีใบพัด และอีกอย่างที่ผมชอบมากคือมันเงียบมากจนแทบจะไม่มีเสียงเลย ผมเห็นไอ้ Roku ไปนอนข้างๆพัดลมสบายใจตลอดเวลา แต่ว่าเงียบนี่ไม่ได้เบานะครับ แรงมาก เรื่องทำความสะอาดไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ง่ายมาก ไม่ต้องมาเปิดกริลเช็ดใบพัด มันอันตรายครับ Dyson แค่เอาผ้าเช็ดอย่างเดียวจบ สำหรับผม Dyson ไม่ใช่แค่เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่คือคำตอบของไลฟ์สไตล์ผม